สร้างรายได้ให้เขาแต่ไม่ใช่สร้างรายได้แบบเอาเงินไปให้เขาอันนี้ไม่ใช่เป็นการสร้างรายได้เป็นการเพิ่มเพิ่มภาระมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับ
อืมครับวิกฤตการเมืองก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของความขัดแย้งของคนในสังคมอยู่ในขณะนี้มันมีส่วนโยงมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ไหมฮะอาจารย์มอง
คือวิกฤตการเมืองเนี่ยมันเป็นการเมืองแบบเก่าที่เป็นสร้างเงื่อนไขนะครับ
อืม ครับ
คนที่เป็นสสบางคนเป็นเจ้าของซ่องเจ้าของบ่อนผู้มีอิทธิพล
ครับ
คนพวกนี้ก็เลยมา หาผลประโยชน์จากอำนาจของรัฐต้องเน้นบางคนนะสสบางคนก็เป็นคนดี
อืม ฮะ ครับ
บางคนก็เป็นคนไม่ดีนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมคุยกับ
ฮะ อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
อืม
นะฮะ จังหวัดชลบุรีตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำน้ำไม่พอเขื่อนบางพระใช่ไหมครับมีรับน้ำน้ำได้อย่างเดียว
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ท่านผู้ว่าพูดให้ผมฟังอย่างนี้นะฮะ
อืม
เราจะสร้างเขื่อนที่สอง
ครับ
ตอนแรกสี่ร้อยล้าน
ครับ
เพิ่มมาเป็น สี่พัน ล้านเพิ่มมาเป็นหมื่นล้านล่าสุดเป็น
อืม
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านผู้ว่าไม่เซ็น
อืม อืม
นั่นปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือการเมืองแบบเก่าเมื่อเขาเลือกตั้งเข้ามา
ครับ อ่า
เขาก็หาผลประโยชน์จากงบประมาณของแผ่นดินนี่แหละครับ
อ่าฮะ
นี่แหละก็ก็สร้างปัญหาให้เศรษฐกิจด้วยเงินที่จะมาพัฒนาเป็นหมื่นๆล้านเนี่ย
ครับ อืม
สร้างมหาวิทยาลัยใหญ่โตมากขึ้นสร้างตึกของม.บูรพามากขึ้นจ้างงานก็ไม่เกิดขึ้นสร้างโรงพยาบาลก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ ฮะ ครับ
นะครับอันนี้เป็นการเมืองเก่าซึ่งกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ
อืม อืม
นะครับ
ครับมีการมองว่าถ้าอย่างนั้นรัฐบาลสมชายต้องไปเร่งในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้และก็กระตุ้นค่าใช้จ่าย ทำได้แค่ไหนฮะอาจารย์ตรงนี้ครับ
ผมว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ฮะเพราะ
เพราะท่านก็ยังใช้นโยบายแบบเดิมหกมาตรการประชานิยมล่าสุดก็ใช้
อ่า
เอส เอ็ม แอล อัดเงินเข้าไปอีกแล้ว
ฮะ คือเรื่องนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ก็ดีแล้ววันนี้ผมเห็นทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ครับ
สั่งให้มีการทบทวนเรื่องนี้สภาพัฒน์ก็ก็ขอให้มีการทบทวนเรื่องนี้ทบทวนมาตรการหกมาตรการหกเดือนที่บอกว่าจะใช้ไปถึงปีหน้าอยู่
ครับ
ขอให้มีการทบทวนไอ้เรื่องนี้มันบอกยังไงบ้างครับหน่วยงานสองหน่วยงานขอให้รัฐบาลทบทวนในขณะนี้ครับ
มันขาดวินัยทางการเงิน
อืม
เหมือนเอาเงินของประชาชนไปใช้
อืม
มันบริหารอย่างนี้ผมก็บริหารได้ผมก็พร้อมจะเป็นนายกได้
ขึ้นรถไฟฟรีขึ้นรถเมล์ฟรีนะค่าน้ำค่าไฟฟรีอ่า
ถ้าผมเป็นผมให้เป็นฟรีตลอดชีวิตก็ยังได้เลย
ครับ
มันบริหารไม่ยากเลยแต่ว่าเขาเลือกคนที่มาเป็นผู้บริหารเนี่ย
อืม อืม
เขาให้มาบริหารไม่ใช่มาแจกให้ฟรีนะครับบริหารจะทำยังไงประเทศเราพัฒนามากขึ้น
ครับ ครับ
นะเจริญและพัฒนาและมีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยรัฐพยายามสร้างภาระให้กับรัฐ รัฐบาลชุดหน้าด้วย
อ๋อฮะ
ครับผมว่ารัฐบาลชุดหน้าจะเหนื่อย
ครับ อืมอืม
เงินก็คงจะหมดจากกองคลังอ่ะ
ครับ
แล้วบริหารไม่ได้เลยก็มีแต่งบประจำงบลงทุนไม่มี
ครับ
สุดท้ายก็ถูกประชาชนตำหนิว่าไม่มีผลงาน
ครับ
นะครับ
ส่วนหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตก็คือว่าในการออกมาให้ข้อมูลของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการลงทุนที่จะมีในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับตามเป้าเนี่ยบอกว่าจะโตได้สักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ผมไปดูเรื่องของการลงทุนแล้วเนี่ยฮะอาจารย์วิษณุครับก็คือว่าภาวะที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือว่า การลงทุนในระดับในตลาดโลกเนี่ยมันทำได้ยากเพราะว่าต้นทุนในการลงทุนมันจะแพงขึ้นใช่ไหมฮะตรงนี้มองเห็นเลยนี่ครับ
คือจริงๆการลงทุนผมว่าเรื่องเมกะโปรเจกต์ไทยก็มีปัญหา
อ่า
เพราะว่าอะไรฮะตอนนี้ดอกเบี้ยต่างประเทศมันสูงขึ้น
ครับ
นะครับดอกเบี้ยไทยมันถูกอย่างที่ผมกราบเรียนตั้งแต่ต้นต้นชั่วโมงนะ
ครับ อ่า
เมื่อที่รัฐบาลกดดอกเบี้ยเพื่อจะกู้ในเมกะโปรเจกต์
อืม อืม
ผมเชื่อได้เลยว่าตอนนี้กำลังจะทำบอนบอนบาท
บอลบาท
คือคือต่างชาติจะมากู้ในประเทศไทยแล้วก็เอาเงินดอลลาร์ออกนอกประเทศ
ครับ ครับ
ผมว่าสภาพคล่องสี่แสนห้าแสนล้านนิดเดียวผมว่าหายหมดหมดแน่นอน
เออ โอ้โห
อันนี้เนี่ยมันก็จะกระทบแน่นอนผมว่ารัฐบาลชุดนี้จะเจอปัญหานี้แน่
อืมครับ
เม็ดเงินไม่พอ
ไม่เงินไม่พอ
แล้วไปกู้ต่างชาติต่างชาติก็มีปัญหาอยู่
ตอนนี้มีปัญหาแล้ว
ฮะ
ฮะทำไงฮะทีนี้
ก็นั่นเลยครับ
<laughs> อืม
มันก็เข้าหลักเดียวที่ผมยึดตลอดก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ
อืม
ค่อยๆทำค่อยๆเดินค่อยๆอะไร
ครับ ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับฟังสิ่งที่ท่านอาจารย์วิษณุวิเคราะห์มาแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปดูให้อาจารย์วิษณุฟันธงว่าเศรษฐกิจในปีนี้
ได้ครับ
ก่อนที่เราจะข้ามช่วงผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปเนี่ยดูเหมือนว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์จากการที่สภาคองเกรสเนี่ยสั่งระงับเงินอนุมัติ เจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมันกลายเป็นวิกฤตลามไปทั่วโลกแล้วนะครับวันนี้เราเองใครที่มีเงินอยู่ในมือก็แล้วแต่เนี่ยครับคุณจะต้องไปตัดสินใจในการดำเนินกิจการของคุณหลังจากนี้ไปหรือใครเองกำลังมองหาแนวทางว่าจะเอาชีวิตรอดจากช่วงนี้จากรัฐบาลนายสมชายนะครับจะเอาชีวิตรอดไปได้เนี่ยเอาไปชีวิตรอดไปได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาคุยกันสักครู่เดียวครับ ท่านผู้ชมยังอยู่กับจับข่าวคุยอยู่นะครับก่อนที่จะไปที่คำถามท่านผู้ชมนะครับวันนี้ดูเหมือนว่าเท่าที่คุยกับทางอาจารย์วิษณุมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเองต้องได้รับคำตอบมาส่วนหนึ่ง ว่าวันนี้เราจะไปหวังพึ่งรายได้จากการส่งออก หวังพึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนเดิมอย่างเดียวเนี่ยมันคงจะไม่ได้แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคิดว่าถ้างั้นเราควรจะปรับตัวอย่างไรครับที่ไม่ต้องไปพึ่งชะตากรรมกับคนอื่นๆของเขาตรงนี้ฮะเราต้องปรับตัวไงฮะตรงนี้ครับ
จริงๆตอนนี้เนี่ยคนที่มีเงินนะครับในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมว่าไม่ต้องไปเล่นหุ้นนะไม่ต้องไปฝากธนาคารนะ
ครับ อ่า อืม อืม
ซื้อที่ดินนะ
ซื้อที่ดินนะฮะ
ที่ดินมันมีจำกัดนะมันไม่เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
จำนวนที่ดินมีร้อยตารางมันก็มีร้อยตาราง
อืม
แต่มูลค่าที่ดินมันจะเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ถ้าไปซื้อหุ้นไปซื้อทองไปซื้ออะไรก็มีความเสี่ยง
ครับ
ผมว่าซื้อที่ดินดีที่สุดแล้วเราก็เป็นคนไทยเราก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อได้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนมีเงินนะ
ฮะ อืม อืม
สำหรับคนไม่มีเงินประชาชนเนี่ยก็ต้องใช้บอกนะครับเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่าประมาทนะครับอย่าไปกู้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับกู้พอเหมาะที่เราจะสามารถที่ผ่อนได้นักธุรกิจก็อย่าไปประมาทนะครับ
อืม อืม
ก็ทำธุรกิจที่ ไม่ให้มันเสี่ยงในเรื่องของขาดทุนมากนักนะครับเรื่องสุดท้ายก็ฝากไปถึงรัฐบาลนะครับต้องส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ อืม อืม
นะครับเขาจัดลำดับแล้วกรุงเทพเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวมากที่สุด
ครับ
พยายามยังไงให้เงินเข้ามาประเทศเยอะๆนะครับที่จะกระจายรายได้ให้กับ
ครับ
ประชาชน
อืม
แม้แต่จีนเองนะฮะผมดู ซี วี ของจีนนะฮะทีวีของจีน
ครับ
ซี ซี ที วีที่เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ ครับ
เขายังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจีนตลอดเวลา
อืม
เขามีเงินสำรองเยอะ
อืม
นะกำไรจากการส่งออกเยอะนะครับแม้แต่
ครับ
ดูไบใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเลย
อืมไม่มีทะเลทะเลที่สวยงามเลย
ฮะดูไบเองเนี่ยเขาร่ำรวยจากน้ำมันเขารู้ว่าวันหนึ่งน้ำมันเขาจะหมด
ครับ อืม
เขาก็สร้างเมืองขึ้นมาเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อจะเอาเม็ดเงินในอนาคตเข้ามา
ครับ ครับ
ครับ
อืมถ้าอย่างนั้นบ้านเราเนี่ย ในแง่ของการท่องเที่ยวเนี่ยทำอย่างไรครับให้ท่องเที่ยวกลับมาครับตรงนี้ครับ
ผมว่าเงื่อนไขทางการเมืองนะครับรัฐบาลจะต้อง ปฏิรูปการเมือง
ครับ
นะครับอาจจะใช้การเมืองใหม่ที่กลุ่มพันธมิตรว่าก็ได้นะครับเพื่อจะลดเงื่อนไขตรงนั้นนะครับแล้วก็ถอยคนละก้าวซะแล้วก็เปิดพื้นที่การเมืองใหม่ให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับในสมัยก่อนที่ผมเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ประเวศวสีท่านเคยไปบรรยายในสมัยตอนที่ผมเป็นนิสิตปริญญาโทอยู่นะท่านบอกการเมืองไทยมันมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆ
อืม อืม ฮะ ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มทุน
ครับ
กลุ่มพวกนี้มันจะขยายตัวรวยเอาเลยเอากลุ่มที่สองคือกลุ่มการเมืองนะครับพวกเจ้าของบ่อนพวกนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยพวกนี้ก็รวยเอาขยายขยาย
อืม ครับ ครับ อ่า
แต่กลุ่มที่เล็กลงคือกลุ่มประชาชนนะ
อืม
ผมว่าตรงนี้ต้องเปิดพื้นที่การเมืองภาคประชาชนมากขึ้น
ครับ
เราจะสร้างโมเดลแบบไหนเราลองมานั่งคิดดูนะครับแล้วก็รัฐบาลก็น่าจะมาทำแล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ
อ่า อืม อืม
แล้วก็แก้ตรงนี้ให้ภาคประชาชนมีพื้นที่แล้วผมคิดว่ามันน่าจะจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วมันจะทำให้เศรษฐกิจเราไป
ครับ ครับ
ไปได้ดีขึ้นนะครับเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยประธานองคมนตรีใช่ไหมครับ
ครับ อืม อืม
พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยท่านแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับ
ฮะ ครับ
กับรัฐบาลนะครับท่านก็เลยใช้นโยบาย
ครับ
หกสิบหกทับสองสามการเมืองนำการทหาร
อืม อืม อืม
ท่านก็คือปฏิรูปการเมืองนั่นแหละครับ
ครับ
เอาสหายจากนักอดีตนักศึกษาธรรมศาสตร์บางคนที่เข้ามาอยู่พรรคคอมมิวนิสต์หรือว่านิสิตจุฬาหรือเกษตรอย่างเงี้ยเข้ามาสู่พื้นที่การเมืองแบบใหม่ซึ่งปฏิรูปการเมืองงั้นความขัดแย้งทางการเมืองก็ไม่เกิดขึ้นเลย
อืม อืม ครับ ครับ ฮะ ครับถ้าอย่างนั้นสมมุติว่าเราให้รัฐบาลสมชายเนี่ยยังคงบริหารประเทศต่อไปแล้วเมื่อก็มีทีมเศรษฐกิจอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะบริหารประเทศต่อไป
นั้น
แล้วเราเองเนี่ยไม่ได้มีการบอกข้อมูลอย่างตรงประเด็นกับภาคประชาชน ไม่ได้เอาใส่ใจกับสิ่งที่ทางภาคนักธุรกิจยื่นข้อเสนอมาให้รัฐบาลรีบเร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศไทย วันนี้อาจารย์คิดว่าผลพวงจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่ว่าเนี่ย ถ้าเราไม่มีรัฐบาลที่ใส่ใจเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ ปี สี่สิบ เราว่าหนักหน่วงแล้วปีนี้มันจะหนักหน่วงกว่าไหม
ผมว่าหนักกว่า
หนักกว่าเพราะ
เพราะปีสี่สิบมันล้มเฉพาะคนชั้นกลางในเมือง
อืม
แต่ปีนี้มันล้มหมดเลยนะครับระดับรากหญ้าก็ล้มผู้ส่งออกก็ล้ม
อืม
ภาคธุรกิจท่องเที่ยวก็ล้ม
อืม
ที่ล้มเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่กราบเรียนว่านโยบายใช้นโยบายทักซิโนมิกประชานิยม
อืม ครับ
ทำให้คนระดับรากหญ้าเชื่องเพื่อจะเป็น voter เพื่อจะเลือกตัวเองเข้ามาเป็นรัฐบาล
อืม
แล้วออกนโยบาย คอร์รัปชันเชิงนโยบายที่เกิดขึ้นตอนนี้พยายามผลักดันเรื่องเมกะโปรเจกต์
อืม อืม
ผมเห็นหลายคนแล้วที่เป็นนักวิชาการ
ครับ
นักวิชาการดีๆก็เยอะที่ยึดในเรื่องของ หลักการ
ครับ
แต่นักวิชาการที่เอียงๆก็มีบ้างหลายคนซึ่งซึ่งไม่ขอตำหนิแต่ว่ามันก็น่าตำหนิเหมือนกัน
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ครับ
ครับมองบทบาทของหน่วยงานของรัฐเอาอย่างบทบาทของผู้ว่าแบงก์ชาติในขณะนี้ความเคลื่อนไหวของผู้ว่าแบงก์ชาติเองก็ดีในการเข้าไปดูแลกำกับสถาบันการเงินถึงวันนี้แบงก์ชาติออกมาบอกนะว่าเราไม่กระทบเพราะว่าเราไปซื้อพันธมิตรต่างๆในพันธบัตรต่างๆใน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 ส่วนของสถาบันการเงินของสหรัฐไม่เยอะอาจารย์มองไงฮะเรื่องนี้ครับ
ผมว่าแบงก์ชาติพูดความจริงครึ่งเดียว
อ้าวครึ่งเดียวนะ
ฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าจำได้นะแบงก์ชาติเนี่ยตอนนั้นเรามีเงินสำรวจเงินสดสำรองของยู
อีกครึ่งหนึ่ง ฮะ
เอส ดอลลาร์เยอะมากดังนั้นเนี่ยเขากระจายความเสี่ยงเนี่ยเขาต้องส่งเงินไปซื้อพวก
ครับ อืม อืม
ตราสารหนี้ที่มีที่มีความมั่นคง
อืม
ผมคิดว่าเขาเขาซื้อแต่ว่าเขาพูดความจริงครึ่งเดียว
อืม อืม
นะครับ
ครับเมื่อพูดความจริงครึ่งเดียวมันจะเกิดอะไรขึ้นครับทางนั้นนะ
ความจริงครึ่งเดียวเกิดอะไรขึ้นก็เหมือนถ้าจำได้นะปี
อืม
สี่สิบ
อืม
เงินบาทมันก็ร่วงไปห้าสิบบาทจากยี่สิบห้าบาทนั่นคนก็รับไม่ไหวคนก็
ครับ ครับ
ขายโรงงานก็เจ๊ง
ฮะ